สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องราวของเจ้า Groot ในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาคที่ 3 นะครับ ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้ชมหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 3 กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ เรื่องราวของ Groot เนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างดาว ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนต้นไม้ เป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายคนต่างหลงรักและก็ชื่นชอบมากๆ แน่นอนว่า Groot ในจักรวาล MCU ของเรานั้นมี 2 เวอร์ชั่นด้วยกันครับ ซึ่งในเรื่องราวของ Guardian ภาคแรก Groot ที่เราเห็นในหนังเรื่องนั้นก็จบชีวิตลงในช่วงท้าย จากการที่มันเนี่ยโอบล้อมตัวเองปกป้องเหล่า Guardian คนที่เหลือนะครับ ซึ่งฉากนั้นก็ทำให้เราได้เซอร์ไพรส์และก็แอบซึ้งกับ Groot จากการที่ Groot นั้นพูดคำว่า we are Groot ที่เป็นคำพิเศษที่เราไม่ได้ยินบ่อยๆ จาก Groot ปกติ ที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดคำว่า I am Groot นั่นเองครับ
We are Groot.
แน่นอนนะครับ We are Groot นั้นบ่งบอกถึงการที่ Groot สละชีวิตตัวเอง เพื่อปกป้องเพื่อนของเขาเฉกเช่นครอบครัวเดียวกัน แต่ใน comic คำว่า We are Groot ก็มีความหมายที่แตกต่างออกไป นั่นก็คือการที่ Groot นั้นอัปเกรดร่างเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบ เพื่อเอาร่างนั้นไปสู้กับดรดูมนั่นเองนะครับ Groot ตัวเดิมก็จบชีวิตลง เหลือแต่หน่อเล็กๆ ที่เจ้า Rocket ได้เอามาปลูกไว้ในกระถางนะครับ จนเจ้า Groot นั้นเติบโตมาใหม่อีกครั้งกลายเป็น Groot อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ซึ่งในฉากตัวอย่างเนี่ยเราก็ได้เห็น Groot พูดคำว่า We are Groot เหมือนกับในหนัง Guardian ภาคแรก ในฉากที่ Groot กำลังจะใช้ปืน ยิงฝ่ายของ High Evolutionary กับ Star-Lord นั่นเองนะครับ ซึ่ง James Gunn ได้บอกอย่างชัดเจนว่า Groot หลังจากที่ปลูกใหม่นั้น คือ Groot ตัวใหม่ที่มีความคิดและอะไรต่างๆ แยกจากตัวเก่าทั้งหมดนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นอีกคนคนหนึ่งไกลๆ เพียงแต่ว่าเป็นการใช้หน่อจากต้นเดิม มาทำให้มันมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมาได้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องราวใน MCU ก็ทำให้เราได้ทราบว่า ถึงแม้ว่า Groot ตัวใหม่นี้จะมีความคิดและความทรงจำที่ต่างจาก Groot ตัวเดิมนะครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยความทรงจำเดิมๆนั้นอาจจะถูกส่งต่อมาหา Groot ตัวใหม่ได้ลางๆ ซึ่งจากซีรีส์ I Am Groot ใน EP สุดท้ายเนี่ยนะครับน้อง Groot เนี่ยโชว์งานศิลปะของตัวเองเลยครับ และน้อง Groot ก็ได้วาดรูปที่เราต่างประทับใจมากๆ นั่นก็คือ รูปที่มีความคล้ายคลึงกับฉากที่ Groot ตัวแรกสละชีวิตเพื่อช่วยเหล่า Guardian ที่เหลือนั่นเอง ก็ถือได้ว่าความทรงจำเก่าลางๆเนี่ยอาจจะส่งต่อมายัง Groot ตัวใหม่ได้ แต่เขาเนี่ยอาจจะจำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นเพียงแค่ภาพจินตนาการที่ Groot นั้นได้ระลึกถึงนั่นเองครับ
โทษนะไหนดูสิ
โอ้อ๋อเจ้าตัวโตนี่ โอ้น่ารักจังเลย งานใส่กรอบขึ้นหิ้งต้องมา
ทีนี้ในเรื่องราวของ Guardians of the Galaxy ภาคที่ 3 นี้เนี่ยความพิเศษของเจ้า Groot ก็คือฉากตอนท้ายครับ เจ้า Groot มีการพูดประโยคนึง ซึ่งเราก็งงๆว่า Groot พูดประโยคเหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไปได้อย่างไร นั่นก็คือประโยคว่า I love you guys ฉันรักพวกคุณเนี่ยนะครับ ตอนที่ดูเนี่ยก็นึกว่าหูฝาดไป แต่ James Gunn ก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Groot ไม่ได้พูดคำว่า I love you guys หรอกครับ Groot พูดคำว่า I am Groot ปกติแหละ แต่คนดูเนี่ยฟังภาษา Groot ออกแล้วว่า Groot พูดหมายความว่าอย่างไร ซึ่งการที่เราฟังภาษา Groot ออกเนี่ยมีความเป็นไปได้ 2 ทางก็คือ 1. เราเรียนภาษา Groot เหมือน THOR ที่เขาเนี่ยสามารถฟังภาษา Groot ได้ เพราะว่า THOR เนี่ยบอกว่า THOR เคยเรียนภาษา Groot มานั่นเองนะครับ
รู้ภาษา Groot ด้วยเหรอ
รู้แอสการ์ดมีสอนเป็นวิชาเลือก
I am Groot.
กับเหตุผลที่ 2 ก็คือเป็นครอบครัวเดียวกัน เราถึงสามารถฟังภาษา Groot ออก สังเกตจากฉากในเรื่องเนี่ย ตอนแรกๆ Gamora ก็ฟัง Groot ไม่ออก เธอก็โวยวายในฉากหนึ่งว่า ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็น Groot อะไรประมาณนี้นะครับ
I am Groot.
I know who you are already.
แต่ตอนท้ายเรื่องเนี่ย Gamora ก็เข้าใจภาษา Groot ทั้งๆที่เราได้ยินว่า Groot พูดว่า I am Groot สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนดูครับกลายเป็นครอบครัวเดียวกับเหล่า Guardian และพวกเราเองเนี่ยก็ได้เข้าใจภาษา Groot พร้อมๆกันนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่านี่คือสิ่งที่ James Gunn คิดมาอย่างลึกซึ้ง และก็ทำให้แฟนๆหรือคนดูทั้งหมดต่างมีความผูกพันกับเหล่า Guardian มากๆนั่นเองครับต้องปรบมือให้กับ James Gunn เลยนะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆนี่แหละครับคนทำหนังด้วยใจ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่แปลกเลยครับที่จะทำให้ Guardian ทั้ง 3 ภาคนั้นเป็นหนังที่หลายคนพูดถึงและตราตรึงมาจนถึงทุกวันนี้ครับเอาเป็นว่าใครมีเป็นอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Groot เนี่ยนะครับสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับก่อนจบคลิปนี้ไปอัคราก็มีโปรโมชั่นดีๆจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัคราแนะนำ Netflix Premium ครับจากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณ 2 คุณ XXI Legacy คุณ 1234 T-Rex คุณอัตพลตอ W คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินแดดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายัน 2520 คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนี้ครับ